มามามาครับช่องเป้โทนพระเครื่องนะครับช่องความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง นะครับ แล้วก็รับเช่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ หรือใครมีเราก็ยินดีรับเช่าส่งมาได้ด้านล่างครับ วันนี้เรามารับชมนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยเดิมบางแห่งวัดบ้านแค เป็น ทองแดงขลายนาคนะครับสองเหรียญเนี่ยจะมีเหรียญหนึ่งนิยมสุด และเหรียญหนึ่งเป็นรองท็อปนะครับ ถ้ารุ่นนี้ รองท็อปนะครับ ก็จะเป็นหลายจุด ถ้าเป็นนิยมสุด ก็จะเป็นบล็อกหูขีดหลายจุด จะมีเส้นขีดตรงด้านใบหูครับ แล้วก็หลายจุดครับ แล้วก็จะมีธรรมดานะครับ ก็คือไหลไม่ขีดหูไม่จุด เป็นกระไหลนาค แล้วก็จะมี ทองแดงรมดำนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ดูไม่ยากนะครับ อันนี้ลายจุด อันนี้ลายจุดหูขีดนะครับ อันดับแรกเราดูกันง่ายๆนะครับ ดูรูเจาะ รูเจาะเขาจะกว้างๆนะครับ ไม่เล็กไม่ฟิตนะ ดูในร่องยันครับ ด้านหลังเหรียญ จะมีกระแสปั๊มบางๆ วิ่งเส้นน้ำตกลงมา เราให้ดูทั้งสองเหรียญเลยนะครับ วิ่งเป็นเส้นน้ำตกลงมา ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเหรียญ มีกระแสปั๊มด้านข้างบางๆครับ ทั้งสองเหรียญเหมือนกันครับ ลักษณะการตัดเหรียญนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เราพลิกหลวงพ่อไปทางซ้ายมือเรา มีตัวตัดตัวเดียวนะครับ ตัดเหมือนกันเป๊ะเลย หนึ่งที่ครับตรงนี้ พลิกมาด้านขวามือนะครับ หันหลวงพ่อไปทางขวาขวามือเรา ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ ตรงคอหูเหรียญก็ได้ ใครมีเราก็ยินดีรับเช่านะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างครับ